ข้ามมันเลย เออมันกดยังไงนะ อ๋อ สิบ ยี่สิบโอเค สามสิบมาแล้วโอ้ย เออตัวนี้ยังไม่ครบอีกเหรอเนี่ย เอ็ดเออ สิบสองเอ้ยยี่สิบสองเฮ้ย ยี่สิบสามเอ้ยสามสิบสามสามสิบเอ็ดเอ้ย มันมีอันนี้แล้ว อ่ะ ข้อแรก รับสามสิบอะไรกัน ปึ๊บ แล้วก็ เฮ้ยสิ มาแบบทีเพอ โอ้ย แล้วมึงมาอะไรบ่อยจังเลยตัวนี้ อันนี้หกสิบใช่ไหม ฮึบปุ๊บ ฮ่ายเขินเดี๋ยว โหยาวๆ โอ้ จะร้องไห้ยาวๆ